เมื่อสักครู่เราได้ยินเสียงประกาศจากทางสายการบินนะคะว่าเที่ยวบินที่มาจากสนามบินดอนเมืองกรุงเทพ จะมาถึงสนามบินลำปางประมาณ สิบสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาที แต่เรามองออกไปด้านนอกเหมือนกับทีมงานหรือสตาฟเขาเตรียมตัวแล้วค่ะฝั่งโน้นนะคะ ดูบรรยากาศในการเตรียมพร้อมให้เครื่องบินลงนะคะ ข้างนอกเห็นไหมคะ มีฝ่าย ภาคพื้นดินให้สัญญาณมาดูเครื่องบินอุ้ยเขามาแล้ว นี่ค่ะ มาแล้วนะคะเขาลงตรงไหนเนี่ยเราไม่เห็นเลยตอนเขาลงนะคะ แต่ยังไงก็มาแล้วค่ะ เนี่ย เครื่องบินเที่ยวนี้ของสายการบินแอร์เอเชียนะคะเขาบินมาจากสนามบินดอนเมืองกรุงเทพค่ะ แล้วก็มาถึงสนามบินนครลำปางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เครื่องบินลำนี้ล่ะค่ะพวกเราจะนั่งจากสนามบินนครลำปางไปที่สนามบินดอนเมืองกรุงเทพนะคะ มาดูค่ะตอนเขาจะเข้าจอด ทีมงานของเขาฝ่ายภาคพื้นดินเขาเตรียมอะไรบ้าง เดี๋ยวดูกันนะคะ มีคนให้สัญญาณด้วย ไป ทางไหนยังไงนะคะ นี่เห็นไหมคะ คนถือป้ายแดงๆยืนอยู่ตรงนั้น คนให้สัญญาณ มีอะไรตั้งไว้ด้วยตรงนั้นแสดงว่าล้อหน้าของเครื่องบิน ต้องเข้ามาในช่องนั้นแน่นอนแหละ นี่มาเรียบร้อยนะคะ ดูค่ะลำดับต่อไปเขาจะทำยังไง นะคะ ตอนนี้จอดสนิทแล้วค่ะ แต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวรอดูค่ะ มองออกไปนี่เราเห็นเหมือนควันออกจากเครื่องบินนะคะตรงใบพัดสองข้างอะค่ะข้างๆเครื่องบิน เราดูนะคะ หลังจากที่เครื่องบินจอดสนิทแล้วเนี่ย เขาจะทำยังไงต่อไป คนที่ให้สัญญาณอยู่ข้างล่างตรงหน้าเครื่องบิน ก็ยกป้ายแดงๆขึ้นทั้งสองแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ไม่รู้เหตุการณ์ในเครื่องบินเป็นยังไง หรือเครื่องบินเขาจะทำยังไงต่อไป เหมือนดับเครื่องแล้วนะคะ เสียงเบาลง ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวค่ะ ยังมีเสียงอยู่ อ้าว ตอนนี้น่าจะจอดสนิทละ พนักงานตรงนี้เดินเข้าไปละ ดูนะคะว่าเขาทำยังไงต่อไปอ๋อ ตอนนี้ไปบล็อกล้อหน้านะคะ ในข้างหน้าล้อเล็กๆกันนะคะ ดูต่อไปค่ะ เป็นยังไง คนนี้เอากรวยไปตั้ง ด้านนี้ตั้งกรวยค่ะ ฝั่งโน้นต้องไปตั้งเหมือนกันไหม รอดูนะคะ คนตั้งกรวยนะคะ กรวยที่หนึ่ง คงตั้งอยู่เหมือนกันนะนะคะ กับทางด้านซ้ายมือเรา ฝั่งนี้เอาบันไดไปค่ะ บันไดไปเทียบเครื่องบินนะคะ บันไดมีสองข้าง ทางลงลงได้ทั้งทางด้านหัวเครื่องบิน แล้วก็ด้านด้านท้ายนะคะ ด้านหางเครื่องบิน มีบันไดสองอัน บันไดไปแล้วค่ะส่วนพนักงานที่เตรียมข้างล่างนะคะ สังเกตเห็นมีวีลแชร์ แล้วก็มี อุ๊ยพนักงานอีกคนหนึ่งเข็นร่มค่ะ เนี่ยร่มห้อยระโยงระยางอยู่อุ๊ยมีบริการร่มด้วยนะคะ สำหรับผู้โดยสารที่ไม่อยากจะเดินกรำแดดออกมา ก็คือพอเดินลงมาจากเครื่องบินแล้วก็ใช้บริการร่มตรงนั้นได้เลยอุ๊ยเขาตั้งไว้ทั้งสองด้านเลยนะคะบันไดด้านหลังแล้วก็บันไดด้านหน้า แต่ว่าเราว่าไม่ไม่จำเป็นนะคะ ส่วนส่วนตัวค่ะ คือไม่จำเป็นสำหรับร่มนะคะ เพราะว่าเดินมาแป๊บเดียวเองเนี่ยไม่ถึงร้อยเมตรด้วยซ้ำไป ก็เข้ามาภายในอาคารผู้โดยสารแล้วค่ะ ส่วนด้านนี้เป็นอะไรคะ เนี่ยมีรถน้ำมันไปจอดฝั่งโน้นแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้น่าจะไปรับสัมภาระหรือเปล่าคะฝั่งน้ำมันก็เตรียมตัวแล้วค่ะ ดูนะคะว่าเป็นยังไงต่อไป มาดูกันต่อนะคะอุ้ยผู้โดยสารเริ่มลงจากเครื่องแล้วค่ะ โอ้ยบางส่วนบางตอนบางคนก็รับร่มนะคะเนี่ยกางร่มเดินเข้ามาภายในอาคารเห็นไหมคะ แต่ร่มที่เขาเตรียมไว้ตรงนั้น แต่บางคนก็ไม่เอาค่ะเดินมาเฉยแต่บางคนก็หยิบร่มนะคะซึ่งวันนี้มองออกไปแล้วไม่มีแดดเลยเนี่ย มีเมฆนะคะเมฆหนาด้วยแล้วก็ไม่มีแดด แต่ว่าเขากางร่มนะคะเดินลงมาจากเครื่องแล้วก็กางร่มค่ะ เห็นไหมคะ บางคนก็ไม่หยิบค่ะไม่สนใจร่มเลยเดินลงมาแล้วก็เดินเข้าไปในอาคารผู้โดยสารเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เตรียมเติมน้ำมันแล้วก็มีรถลากฝั่งโน้นเหมือนจะไปรับสัมภาระนะคะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้ผู้โดยสารลงมาจากเครื่องทั้งสองด้านนะคะด้านหน้าบันไดด้านด้านหน้าก็ลงมาบันไดด้านหลังก็มีผู้โดยสารเดินลงมา ต่อมาชุดหลังๆเนี่ยไม่สนใจร่มเลยนะคะ เดินลงมาแล้วก็เดินเข้าไปภายในอาคารผู้โดยสาร บางคนก็ยืนถ่ายรูปอยู่ด้านหน้าถ่ายรูปกับเครื่องบินแล้วก็ถ่ายรูปป้ายด้านหน้านะคะ Lampang Airport นะคะอาคารเขาสวยค่ะตอนเรามาถึงวันแรกเราก็ยืนถ่ายรูปตรงนั้นเหมือนกัน เห็นนะคะฝั่งโน้นกำลังเติมน้ำมันอยู่ค่ะ มีรถน้ำมันจอดนะคะ ผู้โดยสารก็ทยอยลงเรื่อยๆค่ะ รถคันนี้คืออะไรเนี่ย รถคันนี้น่าจะเป็นเสบียงหรือสัมภาระที่จะเอาขึ้นเครื่องหรือเปล่าคะ ดูนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรอยู่ในตู้นั่นแหละค่ะ ตอนนี้ผู้โดยสารทยอยลงไปเรื่อยๆแล้ว นะคะ ผู้โดยสารเยอะนะคะน่าจะเต็มลำนี่แหละ ดูต่อไปนะคะว่าเป็นยังไงดูไปเรื่อยๆค่ะ เราดูต่อไปเรื่อยๆนะคะว่าเป็นยังไงอีกผู้โดยสารลงมาหมดแล้วยัง บันไดด้านหลังน่าจะหมดแล้วนะคะ ไม่มีผู้โดยสารลงมาอีกละ ผู้โดยสารเดินมาบางส่วนก็กางร่มบางส่วนก็ไม่เอาร่มนะคะ เดินเข้าไปภายในอาคารผู้โดยสารค่ะ เห็นนะคะวิน่าจะสุดท้ายแล้วค่ะ น่าจะหมดละ นะคะฝ่ายเติมน้ำมันฝ่ายสัมภาระก็ทำหน้าที่ต่อไป ค่ะอ๋อมีชุดสุดท้ายอยู่ที่ต้องนั่งรถเข็นนะคะ แต่คนสุดท้ายมีรถเข็นไปรออยู่ที่บันไดด้านล่างนะคะ และนี่ก็คือขั้นตอนและวิธีการต่างๆ เวลาเครื่องลงแล้วก็ไปจอดที่ลานจอดเครื่องบิน สนามบินลำปาง อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปางค่ะ